สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้บริษัทกำจัดปลวกก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ก็ทำการเจาะ เจาะ เจาะ เจาะนะคะ ทางบ้านนะคะ มีปลวกขึ้นตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้เป็นตู้ไม้อัดที่เราวางไว้นะคะ โอ้โหนะคะ กินถึงโน่นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็ไต่ขึ้นไปชั้นบนนะ ไปหาป้าดาชั้นบนนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เนาะ เยอะมากนะคะ หัวท่วมเลยนะคะ ก็ เจาะพื้นลงไปนะคะ อันนี้ชั้นล่างนะคะ ชั้นหน้าห้องลูกสาวนะคะ เจาะลึกขนาดนั้นเลยนะคะ
มันมารอบบัวหมดแล้วครับ
เนอะ แกะบัวออกดีไหม
เดี๋ยวแงะให้ครับ อันนี้เลย
เหล็กค่ะอันนั้น มาเดินตามบัวนะคะ เนาะ นี่เลยนะคะ บัวยังอยู่เมื่อกี้เพียบเลยนะคะ บ้านปูกระเบื้องนะคะ ติดบัวนะ บัวพลาสติกมันไต่ตามบัวนะคะ ฝั่งนี้ น่าจะขีดไปไกลๆนะคะ เดินหมดเลยนะคะ นี่รอยเดิน ก็เดินตามบัวนี่เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็กินหมดเลยเนาะ เดินมาทางนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้รอยปลวกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เข้าไปในไม้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ นี่จะบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ปลวกขึ้นเต็มบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ช่างก็พยายามจะหานะคะ
นี่กระเบื้องพี่ปูกี่รอบแล้วเนี่ย
รอบเดียว
รอบเดียวนะ ห้องน้ำนี่มีต่อเติมหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต่อเติมทำพร้อมกันเลย
ทำพร้อมกันเลย
ค่ะ
ก็แบบปลาจะมาทางไหนอ๋อ
นะคะ ต้อง
เปิดไฟยังไง
นี่ตรงนี้ ผนังนี้นี่ตรงนี้ ป้าดาก็จับไฟไม่ได้เหมือนกัน ถูกแล้ว โอเค นะ เราต้องรื้อของออกมาหมดเลยนะคะ นี่ห้องลูกสาว ถ้าเราไม่ จัดการซะตอนนี้นะคะ มันก็จะ กินหมดบ้านเลยเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ภายในฉีดเสร็จหมดแล้วนะคะ
ใส่หมดเลย
ตอนนี้ก็มาฉีดด้านนอกนะคะ ด้านนอกป้าดายังไม่ได้ฟาดเลยนะ แต่ว่า บนศาลานะคะ ก็มีเยอะนะคะป้าดาก็ ทากันปลวกไว้นะคะ นี่นะคะ เชลไดนะป้าดาเอาเชลไดมาทานะคะ ทาเป็นสีนี้หมดเลยเนาะนะคะ
ปวกยังอยู่เลยครับ
ใช่เนี่ยพี่ทาใหม่หมดเลยนะปลวกขึ้นมาใหม่หมดนะคะ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยครับ นี่ยังมีอยู่เลยนะ
ใช่เพราะมันเป็นรังมันมาเลย
หมอลองจากข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นเตียงอะค่ะ นะคะ ตรงนี้นะก็เป็นป่า ตรงนี้เคยเป็นต้นไม้เก่านะคะ อยู่ใต้แอร์ก็มีนะคะ มันก็มีปลวกนะข้างบนนี้ก็มีแต่ว่าป้าดาก็เคยฉีดแล้ว แต่ไม่รู้ว่า ก็เดี๋ยวให้เขาฉีดให้อีก ฉีดพ่นให้อีกนะคะ ส่วนนั้นใต้ศาลานี่มันกินคานนะคะ คานข้างใต้นี้ เดี๋ยวป้าดาลองถ่ายดูจะเห็นไหม นี่เลยนะคะป้าดาก็ มุดนะคะ เอาเชลไดอันนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ทาแล้วก็เอา แบบโฟมไปฉีดด้วยนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า เขาก็รื้อนะคะ ที่ป้าดาไปวางพิงผนังไว้ <laughs> เต็มไปด้วยปลวกนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเก็บกวาดนะคะ งัดออกมาเลยนะคะ ช่างก็งัดออกมาเลย แน่นมากนะคะ วันอันหลังหล่นเด้อ ระวังอันหลังหล่น เอาลงกันก็ได้อันหลังมันซ้อนกันอยู่อะค่ะ
เนี่ยครับ
เสียวหล่น มันเป็นตัววางไอ้นั้น มีไหม
ไม่มีครับ
มันมีตรงนั้นเพราะตรงนั้นมันเป็นต้นอะไรหูกระจงตัดไว้เราไม่ได้เอาขุดออก แต่ปลวกมันมาขึ้นต้นหูกระจง
ไปลองมาถึงครับ
ตรงนี้เลยเห็นไหมคะต้นหูกระจงนะคะ
ลอง
นะคะเมื่อก่อนมันไม่ได้มีต้นไม้แบบนี้นะคะ พอป้าดาไม่อยู่มันก็มาอยู่แทนนะคะ
ไม่นานแล้วกัน
ต้องงัดฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น ไม่รู้ว่าเขาปูแบบ
อืม
สนิทมากอะ่ะ
โอ้ ก็จะแรง
เฉลง เสียมมะ เสียมไม่รู้มีเปล่านะคะเดี๋ยวป้าดาไปหาเสียมนะคะ
ได้เปล่า
นี่นะคะ จะให้ดูว่า ดอกอะไรนะคะ
เออเอาไงแล้วเหรอ
นี่ดอกกล้วยไม้ประดาใหญ่ไหมนะคะ เอาแบบปกตินะคะ3 ช่อนะคะ นี่เลยนะ
อืม
ต้นหางช้างนะคะ
ดี
ยาวไปถึงนู
พาเสียแล้วเหรอ
่นนะคะดอกก็เป็นวาย ยังมีดอกตูมอีกเยอะเลยนะคะยังมีดอกตูมขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะสวยไหมนะคะ
เดี๋ยวเช้า
อ๋อป้าดาเพิ่งเห็นวันนี้เองนะคะ ถ้าไม่มาฉีดปลวกป้าดาก็ไม่เห็นนะ คะ มันมีอยู่สา
ไม่ออกหมอ
มช่อนะคะ หนึ่งคือช่อนี้2 3นะคะ นี่ป้าดาเพิ่งเห็นวันนี้เองนะคะสวยไหมนะคะ เอาให้ดู นี่นะคะ3 ช่อเลยนะคะ ดอกเขาจะอยู่ห่างๆดอกใหญ่นะคะใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใบอะไรไม่รู้นะ ที่ลุงเสือเข้ามา คล้องกับ โครงหน้าบ้านไว้นะคะ ที่จริงมันด้านหลังมันจะเป็นกำมะหยี่นะคะ แต่มาปลูกที่นี่มันไม่เป็นกำมะหยี่นะคะ นี่เลยเนี่ยมันจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะจะเป็นสีแบบนี้เลย
เอาลองไม่เอา
นู่นมันลามขึ้นไปต้นนู่นหมดแล้วนะคะ
เอาเรื่องมัน ไหนแล้ว
แต่ดอกกล้วยไม้ประดายังเห็นอยู่นะ
ตกหัวเทียน
นะคะ เป็นไม้ที่ใหญ่มากนะ
ร้อนนะ
ช่อนี้ยาวเป็นวาเลยเห็นไหมคะ นะคะ